สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา 6:15 นาทีวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน โดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไปทรงร่วมกิจกรรมวิ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 ณ ท้องสนามหลวง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นการส่วนพระองค์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกาย เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมกับทรงสนับสนุนการกีฬาของไทยมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถด้านการกีฬาประเภทต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกร ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยทรงเข้าร่วมกิจกรรม และทรงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ได้แก่ กีฬาไอซ์ฮอกกี้ กีฬาเรือใบ กีฬาจักรยาน และกีฬาวิ่ง โดยทรงเป็นแรงบันดาลใจ และทรงเป็นตัวอย่างให้แก่พสกนิกร ในการรักการออกกำลังกาย เมื่อเสด็จถึงบริเวณจุดปล่อยตัว นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการการจัดการแข่งขัน และประชาชน เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กราบบังคมทูลรายงาน และกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมวิ่ง โดยมีนายเอลิอุส คิปโชกี้ นักวิ่งทางไกลชาวเคนยา ตำนานนักวิ่งมาราธอนโลก เจ้าของสถิติวิ่งมาราธอนได้ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง แชมป์โอลิมปิกเกมส์ 2 สมัย ชาวเคนยา ในฐานะทูตด้านการท่องเที่ยวกีฬา และวัฒนธรรมของประเทศไทย ประเภทประชาชนทั่วไป และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ร่วมวิ่งในระยะทาง 10 กิโลเมตร โดยเริ่มจากจุดสตาร์ท ด้านหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผม เขตพระนคร ไปตามเส้นทางที่กำหนด โดยผ่านถนนและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆ อาทิ ถนนราชดำเนินนอก ถนนราชดำเนินใน สะพานผ่านพิภพลีลา สะพานผ่านฟ้าลีลาศ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วัดราชนัดดา แยกจปร สะพานวันชาติ องค์การสหประชาชาติ พระลานพระบรมรูปทรงม้า แยกวัดเบญจมบพิตร เสาชิงช้า กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม และพระบรมมหาราชวัง และกลับมาเข้าเส้นชัยที่บริเวณท้องสนามหลวง โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และประชาชนเข้าร่วมวิ่งตามเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินด้วย โดยตลอดเส้นทางที่ทรงวิ่ง มีประชาชนมาคอยเฝ้ารับเสด็จ และเปล่งเสียงทรงพระเจริญ และถวายกำลังพระทัย ทั้งนี้เมื่อถึงสถานที่สำคัญ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงแนะนำให้นายเอลิอุส และคณะผู้ที่ร่วมวิ่งได้ทราบถึงความสำคัญของแต่ละสถานที่ กับทรงแย้มพระสรวล และทรงโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชน ที่มาคอยถวายกำลังพระทัย ยังความปลื้มปิติยินดี แก่พสกนิกรที่ได้ชมพระบารมี การจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอน Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับสหพันธ์กรีฑาโลก และหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้การวิ่ง ดึงดูดกีฬา และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย อีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน หันมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยมีนายเอลิอุส คิปโชกี นักวิ่งทางไกลชาวเคนยา และทูตสันถวไมตรี ด้านจรรยาบรรณและค่านิยม ด้านกีฬา ประจำองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ เจ้าของสถิติการวิ่งมาราธอน ในระยะเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมงคนแรกของโลก และได้รับเหรียญทองวิ่งทางไกล ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ณ นครริโอเดจาเนโร สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล เมื่อปี 2559 และกีฬาโอลิมปิก ณ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี 2563 เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย